เมื่อวานเราได้เห็นน้ำมันว่านเสน่หามหาเสน่ห์และสาวหลงแล้วนะคะในขวดน้ำมันนั้นเราก็สามารถนำมาใส่ขวดเล็กๆแบบนี้เป็นขวดแบบพกพาติดตัวได้นะคะเป็นน้ำมันว่านมงคลเสริมเมตตานะคะวันนี้เราไปดูต้นเสน่หานะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย และนี่ก็คือต้นเสน่หานะคะใบของเขาก็จะคล้ายๆกับพวกข่านะคะแต่ว่าใบก็จะเล็กกว่าข่า ผิวใบก็จะมันกว่านะคะ ใบมันกว่าแล้วดอกของเขาเวลาเขาออกดอกลักษณะดอกนะคะอันนี้ดอกใกล้ๆจะโรยเนี่ยเราให้เราเก็บดอกอันนี้นะคะเก็บดอกแล้วไปผึ่งลมให้แห้งแล้วจึงนำไปใส่ในน้ำมันเมื่อกี้นะคะเป็นน้ำมันว่าน108นะคะก็เราก็จะเก็บมาเลย อันนี้ไม่ได้มาเก็บเนาะ นะคะดอกของเขา มีฤทธิคุณเยอะนะคะดอกของว่านเสน่หานะคะ ส่วนลำต้น ต้นเขาก็จะคล้ายๆกับต้นข่านะคะเนี่ยต้นของว่านเสน่หานะคะ ก็จะเป็นกอแบบนี้เลย ใครต้องการตัวต้นว่านเสน่หาที่จะไปปลูกนะคะเพื่อเสริมเมตตาตัวนี้ ครูก็ต้นละ59 บาทนะคะ โปรไฟล์ของครูได้เลย